สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ผมสอนไว้ก็คือบอกว่าการแสดงมันไม่มีวันเรียนจบครับเดี๋ยวผมไปเป็นตัวละครตัวใหม่ผมก็ต้องเรียนรู้เขาใหม่ครับต้องรู้จักตัวละครตัวใหม่อีกเพราะฉะนั้นมันไม่มีคำว่าเรียนจบมันไม่มีคำว่าแบบเต็มแก้วหรืออะไรเงี้ยมันมันมีแต่เต็มแล้วก็ต้องเททิ้งก็ต้องเริ่มใหม่คือตอนที่ผมเข้าไปเรียนผมก็ยังไม่รู้ว่าอาชีพการเป็นนักแสดงมันพิเศษยังไงอะไรเงี้ยครับแต่พอได้เจออาจารย์หม่อมก็สอนให้รู้ว่าคืออาชีพเนี้ยศักดิ์สิทธิ์นะ แต่จะศักดิ์สิทธิ์ก็อยู่ที่ตัวเราเองถ้าเรามองว่าศักดิ์สิทธิ์ก็จะศักดิ์สิทธิ์มากแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นแค่แบบมาเล่นผ่านๆไปเอาเงินมันก็จะได้แค่นั้นอันนี้ผมก็เริ่มคิดแล้วเอ๊ะมันจะพิเศษยังไงอะไรเงี้ยแต่พอเราได้รู้จักการแสดงจริงการที่เราได้เข้าไปเป็นตัวละครอะไรเงี้ยครับสิ่งที่คนดูหรือว่าผู้ชมได้รับจากการที่เราเป็นตัวละครตัวนั้นน่ะนั่นคือสิ่งที่ผมว่ามันพิเศษมากเพราะว่าผมทำอาชีพผมอยู่ผมเป็นตัวละครตัวนั้นแต่คนที่ดูที่บ้านอาจจะได้ข้อคิดอาจจะแบบเปลี่ยนชีวิตเขาเลยก็ได้เขาอาจจะคิดได้ว่าแบบเอ้ยเราทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่าเอาง่ายๆแค่ว่าเขาดูภาพยนตร์ผมแล้วหัวเราะจากคนเครียดๆมีเรื่องเครียดได้ดูหนังเราแล้วหัวเราะผมว่านี่คือกำไรของผมแล้วครับแล้วก็รู้สึกว่านั่นก็คือความพิเศษของอาชีพนักแสดงมากๆคำนึงที่หม่อมพูดบ่อยเลยถ้าถ้าเราเชื่อเนี่ยคนดูก็จะเชื่อครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราไม่เชื่อไม่มีใครเชื่อเราเลยขนาดตัวเรายังไม่เชื่อเลยคำ simple แต่ว่ามันลึกซึ้งนะครับเพราะว่าการเป็นนักแสดงถ้าเราไม่เชื่อในตัวละครเราเล่นผ่านๆยากมากที่คนดูจะรับรู้ถึงเคมีหรือ acting นั้นนะครับมันก็จะไม่รู้เลยว่าคุณคือตัวละครนั้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าตัวคุณเองยังไม่เชื่ออะไรเงี้ยครับอืมงั้นก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับนักแสดงครับคือความเชื่อครับ